สวัสดีครับอยู่กับสำราญดี channel นะวันนี้
ថា ខ្មៅ នេ ះយ៉ាង ខ្មាជុក
นะครับ มาดูรถไถเดินตามกันครับ
ខាង ខាង
ห้าคันครับนี่ครับ
ស្ដងហៅសុំពញារបស់សំលេងតបេកត្រឹមបាយមកត មៃ
เบิ้ลตัดนะ เบิ้ลตัดไหน
ដល់ តាដល់យាយកាន់គ្រឿងនៅកូនក្រមេង តាឡាមកថ្ម
ทีมงานเที่ยงทำครับ
ៃ ដល់តា ដល់ យាយ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
កាន់គ្រឿង
ขับเคลื่อนด้วย
នៅ កូនក្មេងសុំមកបញ្ញាយោស្ដាងហើយលវ សំ
มีแต่คันแรงๆครับ พี่น้อง
ដាងហើយលបែងរួមគ្រីខាងស្រុកអ៊ីស្រា
นาล็อกละสองไร่นะครับ
អូឡា
มาเมื่อกี้เอง
បញ្ញាសលេងតាល់អោណ
นี่ครับดูทีมงานครับทีมงาน
ែ
ยกเครื่องเสียงมาด้วยเลยครับนี่ครับ
តាម ស្រុក តាមស្រែខ្លួនយ៉ាងណែវកັບមកសក់
อะไรมันจะสนุกขนาดนี้
พอ
ไอ้เบิร์ตัดไอ้เบิร์ตัด
เป็นกำลัง
โอ้
พี่น้องทั้งหลาย
งานช้างครับพี่น้อง
จังหวัดนี้ ส่งพญาสำเลงเจ้าวีเจ้าชนาย
ลียายลียาย
หาปองอานาย เธอสำเลง
มาดูครับมาดู
ชนายกระดัน สำเลงโทรศัพท์
สายแรงครับสายแรงเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า
ยนโยวกมปัด คือการสงายกระดัน ส่งพญากำลังจอด
โอ้โห
โอลาเน
มีหน้าล่ะเขาถึงมาห้าคัน
อาขันมา
นะครับจมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แสดงเลย
นี่ครับบรรยากาศอ่าสมัยเมื่อ เรียกว่าบรรพบุรุษเรานะครับยุคเก้าสิบนะ แต่ก่อนนะครับ
នៅឆ្ងាយអុយ
จะเป็นควายแล้วก็จะมาเป็นรถไถเดินตามตัวนี้นะ ยุคนี้ก็จะเป็นรถไถใหญ่แล้วรถไถส้มนะครับตัวใหญ่เป็นนั่งขับแล้ว แต่เนื่องด้วยอ่าฝนนะครับ น้ำดีเกินไปนะครับ
នៅឆ្ងាយអុយប្រុស
ก็เลยทำให้มัน รถไถใหญ่รถไถส้มเราลงไถไม่ได้นะครับ ก็ต้องเรียกว่า รื้อฟื้นตำนานนะรื้อฟื้น นะครับ ซึ่งรถไถหลายคันนะครับก็จอด จอดไว้นานแล้ว นะครับเพิ่งมา รื้อฟื้น ดูการจอดนะการจอด มันจะขึ้นมาไหมวะ เออ โอ้ มิดล้อเลยเหรอ โคตรฮอเลย
วางยาไว้
ฟังยาไร
ไอ้มาอ่านปาก
ยกเลยคนเยอะ โอ้ แมวผานออกก่อน ดูทีมงานครับกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าคนครับ แถวนี้แหละ แต่เรือรุ่นนู้นเรื่องไงเนื้อแตร่ ไปแล้วครับ โอ้ หลบเลยตรงเนี้ย เว้ยจุงเอ้ยเตรหนู กัดตะมเน่ว เออกัดตะมเน่ว ไปแล้วไปแล้ว ปรับฐานทุกรอบครับตัวนี้ มาดู ไปละ ตรงนี้มันเอาต้นไม้ออกนะครับเอาตอออกมันก็เลย ลงนิดหนึ่ง จอดอย่างเท่ครับถอยออกไม่ได้ครับ พี่น้อง ไปละ โอ้ ไปละไปละตัวนี้โคตรเสียงโคตรนิ่มเลยโครงจักรเพชรครับ โอ้ดูมันเล่นดูมันเล่น <laughs> สยาม สับสองนี่สับสองนี่ โอ้สับสอง เล่นเกียร์หนึ่งนู่นไปไถคนเดียวทางโน้นนู่น อ๋อแสงครับแสงครับเออ เออเออแรงอีบัดฉากเนี่ย เออสองแล้ว มันจะสายโหดครับ <laughs> เดินตามรถไถไม่ทันครับ มาดูคันแรงเรา ไล่บี้แล้วไล่บี้แล้วอ้าวผ่อนคันเร่งแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าคันครับ มาดูคันไหนจะจมอีกป่ะเนี่ย ดินขนาดเนี่ยขนาดรถไถเดินตามนะครับรถไถเล็กนะครับ ยังจมนะครับถ้าเป็นรถไถใหญ่รถไถส้มนะ ไม่เหลือครับพี่น้อง ว้า เนิบๆครับนิ่มๆ เสียงนิ่มมากเลยตัวนี้ อ๋อ ก็เตือนนะ นะครับคันฝาที่จมเมื่อกี้ครับเดิมๆครับ ไปแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้ท่อยิงตรง เหมือนจะดึงนิดนึงแล้วตัวนี้ อ่า เดิมๆครับ รอบเดินเบาครับ ฐานอะไรแบบนี้วะ ฐานน่าจะทำเองอ่ะ
สันทาเนียงมันเกิดเนียงโอโย
โหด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 
ไอกลัวบางเตว
เฮ้ยสับไหนสับไหน
เกิดเนียงโอโยไอกลัวบางเตวที่เจ็ดเนียงเองโนทาอยู่ใน
เออ สับเด็กเด้ ห้าคันครับ มีงานนะครับสนใจนะครับติดต่อได้นะครับในเขตอำเภอปราสาทนะครับ พรุ่งนี้เห็นว่าจะไปกระตวดละมวลนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะสอบถามให้อีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับรับ ไถนานะครับทั่วราชอาณาจักรโอ้ไม่ใช่ ทั่วเขตอำเภอปราสาทนะครับ วันนี้อยู่ที่ตำบลปราสาททนงนะครับพรุ่งนี้ ว่าจะไปตำบลกระตวดละมวลนะครับ ก็ไม่แน่ใจกันเหมือนกันว่าของใครนะครับ ทีมงานเห็นว่ามีเยอะกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้จะไปจัดเต็มเลยครับเห็นว่าน้ำลึกนะครับ
อุเอลกา
ดูครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสอสำราญดี channel นะครับเอาไล่แล้วครับไล่แล้วครับนั่นครับ โอ้โห เอาไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว บี้ละบี้ละบี้ละ บี้ครับบี้เอา <laughs> นี่ครับเป็นบรรยากาศมันเป็นความสนุกนะครับของสมัยยุคเก้าสิบนะ ถ้าใครเกิดทันนะแสดงว่าคุณนี่อายุ ไม่น้อยแล้วนะ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็
ដៃឆ្វេងបងបងដៃស្ដាំ
หลายคนนะเขาไม่
នាងហើយនេះ
ถ้าเป็นเด็กรุ่นนี้ก็คือไม่ไม่ทำกันละ ไม่เล่นกันละ
បងបង
แต่ก็ยังมีนะครับนี่ครับ คนที่ชื่นชอบนะครับสังคมรถเก่านะครับ
បានគេសុំសារបងហើយថា
อ่าพักเติมน้ำตั้งหน่อยครับก็ลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ